เพิ่นว่าสิพาผมมาหาทองในกองขยะเด้อครับเด้ออันนี้คือขยะนะครับที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดทองมื้อนี้มาสกัดทองนะครับแล้วก็ทองจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจักเปอร์เซ็นต์ครับพี่ที่เวลาเฮาสกัดมาแล้ว
ก็ที่ส่งไปยิงเปอร์เซ็นต์คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอเคอันนี้เขาเรียกแต้มทอง
นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับ
ไอ ซี แต้มทอง
นี่ครับแต้มทองนะครับเด้อ
อ่ามีมุมลูกศรทองตรงนี้
อ๋อนี่
ตัวนี้หนึ่งกิโลเนี่ย ได้ทองแปดถึงสิบสองกรัม
โอ้โหแปดถึงสิบสองกรัม
อ่า ตัวนี้
สลึงหนึ่งนี่ทองคำหนึ่งสลึงนี่มันมีจักอันนี้ครับมันมีจักกรัมเนาะ
สลึงก็สี่สี่สี่สิบหก ก็ประมาณสามกรัมกว่า
สามกรัมแสดงว่าอันนี้หลายกว่าสลึงหนึ่งนะครับ
ๆก็ถ้ามีตัวนี้โลหนึ่งก็ก็ได้ตังค์ละสองหมื่นกว่าบาท
โอ้สองหมื่นกว่าบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับโอ้ไม่ใช่ธรรมดาด้วยครับเด้อ
ส่วนตัวนี้เนี่ย
โอ้โห
ทองเก้าสิบเก้านะครับ
ทองเก้าสิบเก้าด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับหนักอึ้งเลยนะครับหนัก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 ครับพ่อแม่พี่น้องครับเรียบร้อยนะครับกับผลงานนะครับ
คือตัด ตัดข้างกับตัดข้างก็ได้
เดี๋ยวเราต้องมาสั่งเบิงนะครับว่าเมื่อนี้นะครับที่เราเฮ็ดทองกันนี่ประมาณสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อนี้นะครับผมมาอยู่กับอาจารย์ทีนะครับพีทีนะครับทีไพฑูรย์ขาวดอกไม้นะครับมารอบนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าสิพาผมมาหาทองในกองขยะเด้อครับเด้ออันนี้คือขยะนะครับที่เพิ่นสิเอามาเฮ็ดทองมื้อนี้มาสกัดทองนะครับแล้วก็ทองจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับจักเปอร์เซ็นต์ครับพี่ที่เวลาเฮาสกัดมาแล้ว
ก็ที่ส่งไปยิงเปอร์เซ็นต์คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่แม่นว่าทองแบบทองเหรียญๆนะครับเป็นทองเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมื้อนี้วัตวัตถุดิบเฮาสิเอามาจากขยะนะครับที่เฮาหามาได้นี่มีหยังแหน่ครับ
ก็จะเป็นจากแผงวงจรนะครับ
อ๋อจากแผงวงจร
ครับ
ครับส่วนใดที่เขาเอามาใส่ครับพี่ที่ครับ
แต่เวลาเรามองทองในในขยะนะครับ
ครับ ครับ
แผงอิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกขยะแล้ว อ่าคือมันใช้ไม่ได้ก็ทิ้ง
อ๋อครับ ครับ
เมื่อก่อนจะเห็นทิ้งนะครับ แต่พอมันมีการเริ่มทำเนี่ย
อ๋อ ครับ
จากความเป็นมาเนี่ยผมเริ่มทำเมื่อสิบหกปีที่แล้ว
สิบหกปีก่อน
ครับ แล้วก็ทำเป็นงานอดิเรกก็คือเก็บสะสมสะสมปุ๊บ
ครับ อืม เก็บสะสมมาเรื่อยๆ
อ่าแล้วก็มาทำนะครับ
ครับ
ก็จนทำเป็น
ครับ
ครับ ก็ใช้วิธีเนี่ยสิบเอ็ดวิธีตามวัตถุดิบนะครับ
อืม
ทีนี้ก่อนที่เราจะทำเราต้องแยกเป็นก่อนนะครับเนี่ยอย่างเราได้แผงมานะครับ
ครับ อ่าได้แผงมาแบบนี้ครับ
เราจะแยกทองเป็นสองอย่างก่อน
ครับ
คือแบบที่มองเห็นด้วยตาเปล่า
อ๋อตัวตัวนี้คือเฮาหูเลยว่าเป็นทอง
อ่าก็คือเขาชุบไว้เพื่อป้องกันการเกิดสนิม
ครับ อื ม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ทองที่อยู่ใน ไอ ซี ก็คือมองไม่เห็น
มองไม่เห็นนะครับ แบบนี้คือเขามองบ่เห็นนะ
อ่าอันนี้จะยังมองไม่เห็น
ครับ
อ่า ส่วนที่มองเห็นก็จะมีนี่ มีนี่ มี
ครับ
ตามนี้นะครับ
ที่เหลื่อมๆนี่ล่ะ
อ่า ใช่
เรามองเขาหัวเลยว่าเป็นทอง
จากนี้
ครับ
ก็ต้องแยกออกมาก่อนนะครับ
อืมครับ
อ่าทองที่มองเห็นอีกก็จะเป็นพวก อ่า นาฬิกาชุบ เห็นไหม
อ๋อ
กำไล มีหัวเข็มขัด
ครับ
อันนี้ก็นาฬิกานะครับ
ครับ
ถ้ายี่ห้อแพงๆเขาก็จะใช้ทองชุบมาหนาหน่อย
ครับ
นะครับ อย่างอื่นก็จะเป็นแผง อ่า เห็นไหม มีสีทองแผงโทรศัพท์อย่างเงี้ยครับ
ครับ ที่เขาหัวมีสีทอง
ก็ใช่หมดนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็จะรวมไว้เป็นประเภทเดียวกัน
อืม
อย่างเงี้ย แผงการ์ดจอก็จะมีทองครับ
ครับ
แรมก็จะมีสองอย่างเลย
ครับ
ก็คือมีส่วนที่มองเห็นกับมองไม่เห็น
อื
ครับ
ม
ส่วน ซี พี ยู ก็จะหนาหน่อย
ครับ
สีมันจะบอกว่าหนา
เป็นเป็นทองเนาะครับเนาะเป็น
อ่า แล้วก็ในซ็อกเก็ตพวกนั้น
ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อันนี้คือขยะ
ขยะนะครับพ่อแม่พี่น้องครับขยะที่ว่ามีทองอยู่นะครับ
อืม ครับผม
มีทองซ่อนอยู่ในนี้
อืม
นะครับ
กับวิธีการทำของมันเนี่ย อ่า ถ้าทองที่มองเห็นเนี่ย
ครับ
เราจะมีอยู่ห้าวิธี
ครับ
ครับ ก็จะใช้ด่างแล้วก็ใช้กรดนะครับ
อ๋อ คือเขาเขาต่อไปนี่เขาจะมีเคมีมารวม
ในการ ใช่
ครับ
ก็คือหลักการในการ refine นะครับ
ครับ
หรือการสกัดเนี่ย มันคิดได้สองอย่างก็คือหนึ่งเอาทองออกมา
ครับ
กับสองเอาขยะออกมา
อืม ครับผม
คือตอนนี้มันเห็นทองอยู่
ครับ
ถ้าเราไปจุ่มทั้งอันเลยเนี่ย หมายถึงว่าจุ่มกรดใช่ไหม
ครับ
อันนี้หายหมดเลย
อ๋อ
ก็หลุดออกมาหมดเลย แล้วแผงก็ขายไม่ได้
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราจะเอาแต่ทองออกมา
ครับ
โดยการลอกลอกเอาแต่ทองออกครับ
ครับ
มันก็จะมีเคมีในการลอก แผงนี้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิม
อืม ครับ
นะครับ แล้วเราถึงจะเอาพวก ไอ ซี เนี่ยออกมาครับ ไอ ซี ที่ออกมาก็จะประมาณนี้
อ๋อ นี่ครับพ่อแม่
นี่จะเป็น ไอ ซี ตัวเล็กๆนะครับ
ครับ
เป็น ไอ ซี ที่อยู่ตามบอร์ดอย่างนี้เนี่ยฮะ มันจะตัวเล็กหน่อย แต่เราเอาออกมา
ตัวนี้นะครับ
อืม เป็นอย่างนี้
อ่า โอ้โห
นี่คือ ไอ ซี มีทองทุกตัวนะครับ
ครับมีมีทองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่า
มีทอง
ตัวใหญ่ก็เส้นทองยิ่งเยอะนะครับ
อืม ที่ครับบัดนี้นอกจากอ่าทองจากขยะอิเล็กทรอนิกส์แล้วอย่างอื่นมีบ่ครับ ที่เขาเอามาใส่
มีครับ ถ้าแบบที่มองเห็นได้ก็อย่างเช่นทองรูปพรรณที่เราใส่
อ๋อ
บางคนทำขาด
ครับ
อันนั้นจะเป็นทอง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ทองชุบทองอีหยังหมู่นี่บ่ครับ
อ่า ถ้าชุบมันก็จะมีพวกทองแมคโคร ทองโลตัสเคยเห็นไหม ที่เขาจะมีร้านขายสร้อยสร้อยแบบทองราคาถูกอ่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
นั่นคือชุบ
อ๋อทองชุบ
มันก็จะมันก็จะเหมือนกับไอ้พวกนี้นะฮะ
อ๋อ เหมือนเหมือนเหมือน
อ่า
เหมือนกับพวกนี้
แต่อันเนี้ยหนากว่า
ครับ
เพราะอันเนี้ยมันเป็นจิวเวลรี่งานงานรูปพรรณที่
อ๋อ
ที่เขาชุบทองเค
ครับ
นะครับ ทองเค
ทอง
ก็คือมีความหนาทองไมคอน
มีความ ครับทองไมคอนเออเขาเรียกทองไมคอนครับทองไมคอน
ครับ อ่า ใช่มันจะมีความหนา
ครับ
แต่ถ้าทองทั่วไปอย่าง ตามที่เขาขายกันตามห้างเนี่ย เส้นละร้อยสองร้อยนะ
ครับ
อันนั้นก็บาง
อ๋อชุบบางมาแบบบางๆครับ
ใช่ไอซีที่เราได้มาเนี่ย มันมองไม่เห็นทองใช่ไหม
ครับ
เราต้องทำลายทีละอย่างก่อนนะครับ
อืม
ตอนขั้นแรกเนี่ยเราจะทำลายพลาสติก
ครับ
เพื่อให้ดูว่ามีทองไหมนะครับ
อืม
ไอวิธีนี้ก็คือใช้วิธีดูว่า ไอซีที่เราได้มามีทองหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เราจะได้จำไว้ว่า ไอซีแบบนี้มีทองอยู่ลักษณะไหนนะครับ
อ๋อครับผม
อพอทำลายเปลือกมันนะครับ สีดำเสร็จแล้วก็จะทำลายตัวโลหะ
ครับผม
แล้วก็จะเหลือแต่ทองนะครับ
อืมครับ
เดี๋ยวเราจะใช้กรดกำมะถันนะครับ
ครับ
ในการทำลายเปลือก ไอ ซี
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเรา
อ่า
ต้องมีความรู้นะครับเกี่ยวกับการใส่สารเคมีนะครับมองนี้นะครับตรงจุดนี้โต๊ะโต๊ะที่เท่นี่เป็นอย่างก่อนครับพี่
เป็นกำมะถันครับ
กำมะถันนะครับกำมะถันแบบเป็นน้ำนะครับปกติกำมะถันนี่มันใส่บังไฟเลยครับตัวนั้นมันก็
อันนั้นจะเป็นผงครับ
อ๋อเป็นแบบผง
อันนี้จะเป็นกำมะถันที่ใช้กับแบตเตอรี่
อ๋อตัวนี้จะคน
ในในแบตเตอรี่จะมีกรดชนิดนี้อยู่
ครับคนละโตเนาะ
อ่า ตัวเดียวกันแต่ตัวนี้เข้มข้นกว่า
อ๋อครับผมตอนนี้เขาก็ต้อง
ก็อุณหภูมิของกำมะถันมันจะควรจะอยู่ที่สามร้อยองศา
ครับผม
เพื่อละลายเจ้าพลาสติกนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันละลายออกแล้วจะเหลืออะไร
ครับผมเดี๋ยวเราต้องรอไฟนะครับพ่อแม่พี่น้องครับให้น้ำเดือดถึงสามร้อยองศานะครับเราถึงจะได้เห็นนะครับว่า
เดี๋ยวเราดูสองตัวนี้ก่อน
ครับ ว่าละลายแล้วนะครับตอนนี้เขาใส่ใส่ลงไปแล้วนะครับ
ไฟสีออกนะครับก็เราจะมีอันนี้สกัดเย็นนะครับ
ครับผม อ๋อนี่นะครับ
ใช้ซิลโอเคนี่ฮะเป็นไอซีขาลอก
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่เขาได้อ่าตัวตัวนี้เป็นชิ้นส่วนส่วนไหนก่อนครับนี่
เป็น ไอ ซี ฮะจากจากแผง
ไม่ จากแผงแผงอะไรครับผม
ตัวนี้เป็นแผงของคอมพิวเตอร์ครับ
อ๋อแผงคอมพิวเตอร์นะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือวิธีสกัดนะครับก็จะมีซีลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าใช่
มีซีลกับค้อนนะครับอันนี้เขาเริ่ม
ถ้าเป็นแผงโทรศัพท์เราต้องใช้ตัวลมร้อนนะเป่า
อืมนี่ครับเพิ่น
แต่ตัวนี้เราจะใช้
อาจารย์ทีนะครับเพิ่นสกิดสกัดให้เขาเบิ่งนะครับ
มันเคลื่อนที่ได้เดี๋ยวจะแตกนะ อ่าโอเคอันนี้เขาเรียกแต้มทอง
นี่ครับ
ไอ ซี แต้มทอง
นี่ครับ แต้มทองนะครับเด้อ
อ่ามีมุมลูกศรทองพวกนี้
อ๋อ นี่
ตัวนี้หนึ่งกิโลเนี่ย ได้ทองแปดถึงสิบสองกรัม
โอ้โห แปดถึงสิบสองกรัม
อ่าตัวนี้
สลึงหนึ่งนี่ ทองคำหนึ่งสลึงนี่มันมีจักอันนี้ครับ มันมีจักกรัมเนาะ
สลึงก็สี่สี่สี่สิบหก ก็ประมาณสามกรัมกว่า
สามกรัม แสดงว่าอันนี้หลายกว่าสลึงหนึ่งนะครับ
ๆก็ถ้ามีตัวนี้โลหนึ่งก็ก็ได้ตังค์ละสองหมื่นกว่าบาท
โอ้ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ โอ้ ไม่ใช่ธรรมดาเด้อครับเด้อ
ส่วนตัวนี้เนี่ยแล้วแต่นะครับว่ามันมาจากแผงอะไร
อ๋อ
บางทีก็น้อยบางทีก็เยอะนะครับก็
ครับ
Data มันจะอยู่ที่หนึ่งถึงสองกรัมต่อกิโล
โอ้ หนึ่งถึงสองกรัมก็
อ่า
อ่าประมาณ
เดี๋ยว
อ่า คันตีเป็นเงินประมาณ
หนึ่งถึงสองกรัมก็คูณตอนนี้เงินอ่าทองมันสามหมื่นห้า
ครับผม
สามหมื่นห้าบาทบาทถึงสามหมื่นห้ากรัมหนึ่งก็สองพันเจ็ด
กรัมละสองพันเจ็ด สองกรัมก็สิประมาณห้าพันสี่
เดี๋ยวนะสองสองพันสามตัดออกเลยเมื่อกี้พูดผิด
แม่นอยู่บ่ ครับ
สองพันสาม
สองพันสามนะครับ
อ่าเพราะว่าก่อนนั้นนี้มันสองพันสองเจ็ดสิบมันก็จะเป็นสองพันสาม
ครับ ครับ
สองพันสามไอ้ตัวนี้ถ้าโลหนึ่งก็มีมูลค่าประมาณสองพันถึงห้าพัน
อืม นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อ่าแต่ตัวนี้มีมูลค่ากิโลหนึ่งก็คือหมื่นห้าถึงสองหมื่นห้า
โอ้โห หมื่นห้าถึงสองหมื่นห้าเด้อครับเด้อ
อ่าเวลาทำเนี่ยเราจะต้องเอาแต่ตัว เอาแต่ตัวดำนะ
ครับ
อ่าเนี่ยก็คือจะเอาแต่ เอาแต่ตัวพลาสติกนะครับ
นี่ครับ
ตัวนี้ไม่มีทองนะ
อ่า
ที่เห็นก็คือทองชุบเนี่ยมันบางแต่ทองจริงๆอยู่ในนี้นะครับ
ครับ อือหือ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ
อยู่ใน เดี๋ยวผมจะต้มให้ดูนะครับ
จะ เดี๋ยวนะครับ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะครับ วิธีเอาออกเขาก็ฮู้แล้วนะครับ ว่าเราสกัดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็
อ่าส่วนไอ้พวกชุบทองอย่างอื่นที่มันอยู่บนบอร์ดก็ช่างมันเราจุ่มทั้งบอร์ดเลย
ครับ
เอาทองออกมา
เอาทองออกมา
แล้วก็บอร์ดก็ขายได้
ครับ
ครับผม
บ่ได้เสียจักอย่างนะครับ นอกจาก อ่า สกัดทองแล้วนะครับ ของพวกนี้เราก็ยังขายได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เขาเบาๆเนาะ
อันนี้กาแฟเขาชงมาใช่ไหม
ของผม
อ๋อ <laughs> ผมถามใช่ไหม มาได้ไง งง
โอ้ได้แล้ว พิธีมัน แบบนี้บ่
ครับ
โอเคนี่ครับ
มันไม่ได้ยากนะ
นี่ครับ
แต่ต้องใช้ปริมาณครับ
ต้อง
ต้อง
สกัดทองก่อนนะครับ
ต้องเยอะ
สกัดทองก่อนนะครับ วันนี้ต้อง หาเงินก่อนด้วยครับเด้อ
เกิดไม่ได้
อ๋อสะเทือนไม่ได้อีก
มันสั่น
อ๋อมัน
สั่นมันดีด
อ๋อ
สั่นมันก็เด้งมันก็ไม่แน่น
อ๋อมันเด้งนะครับ แล้วต้องทำยังไง เราต้องล็อกยังไงให้มันแน่น
ต้องกดเอวไว้
อ๋อตรง อ๋ออย่างนี้
ได้
อ๋ออย่างนี้ได้นะครับ
ก็มีหมดครับไทยโทเลลง ที ที เอส ที่บอกเขามีพลาสติกเป็นม้วนแล้วเขาไปทำเป็นเม็ดส่ง ครับ หน้าที่ ทำอยู่กับคู่กับไทโทเล
อ่ะมาดู
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากที่
ละลาย
ละลายได้แล้วนะครับ
ละลายตัวพลาสติกแล้วเราจะได้ ตัวที่เป็น อ ทอง
นี่ครับ
ติดอยู่กับโลหะนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเส้นทองอยู่ยังไง
ครับ
เห็นที่กระจก เป็นเส้นๆไหม เอาดูด้วย ดูด้วยตาก่อน
ครับ
เห็นไหม เอามือจับเลยครับจับได้ครับ
จับได้นะครับเด้อ
อ่าครับ
นี่ครับ
อ่าส่วนอันนี้แบบละลายโดยสมบูรณ์แล้วเนี่ย เห็นไหม
นี่ครับ
เห็นกระจกกับทองไหมล่ะ
กระจกกับทองก็จะเป็นตัวนี้นะครับเด้อ นี่ครับ
นั่นคือ ไอ ซี ตัวที่เราใส่ไปเมื่อกี้
อืม
ทองจะอยู่แบบนี้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะทำส่วนที่เหลือนะครับแล้วเราจะได้เห็นทองกัน
ครับ
เดี๋ยวจะมันมีช็อตที่มันจะล้นแล้วนะครับ
ครับผม
เราก็จะรินน้ำออกนะ
อืม
อ่า คือทองก็จะหนักอยู่แล้วนะครับเขาจะไม่ตามออกมา
ครับ
น้ำนี่คือน้ำโลหะนะครับ
ครับ
จุดนี้เราจะบำบัดนะเราไม่ได้เอาทิ้งนะครับ
อืม นี่ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะล้างให้สะอาดนิดนึงนะครับ
เริ่มเห็นระยิบระยับนะครับ
ระยิบระยับคือกระจกครับ
อืม
<laughs> แต่ว่าทองเนี่ยจะอยู่ติดกับกระจกนะครับ
อืมครับผม
บางส่วนจะหลุดออกจากกระจกมาแล้ว เดี๋ยวเราล้างให้สีเขาชัดขึ้นมาหน่อย
ครับ ตอนนี้คือ ขั้นตอนการล้างครับ อ่าหลายๆคนเบิ่งคลิปก็ ก็จะงงว่าเอ๊ะมันมาผ่านกว่าจะผ่านมาจุดนี้นี่เขาเฮ็ดหยังแหน่ครับพี่ที่ครับ
ก็จากที่ทีแรกมันเป็นสีดำเนาะ
ครับ
สีดำตัวเล็กๆนะครับเราทำลายพลาสติกก่อน
ครับ
ครับทำลายพลาสติกเสร็จมันก็จะมีโลหะอยู่ข้างใน
ครับ
เราก็ทำลายโลหะ
ครับ
ตอนนี้จะเหลือสิ่งที่กดไม่กัดนะครับ ก็คือจะมีทองมีกระจก
อืม ครับ
ตอนนี้มีทองแต่กับกระจกนะล้วนๆเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูทรายทอง
นี่นะครับว่าต้อง ไปร่อนน้ำน้ำนะครับมาร่อนเอาอยู่นี่นะครับ ร่อนเอาจากขยะนะครับ มาผ่านการ อ่าเฮ็ดสารเคมีนะครับแล้วก็จะมา ตอนนี้ เหลือเป็น ทองกับกระจกนะครับ
โทรศัพท์คุณซูมได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่าเดี๋ยว เห็นตรงนี้ไหมเห็นเห็นริมริมนี่ไหม อ่าเดี๋ยวเอาแกว่งก่อนแกว่ง
ครับ
อ่าทองมันจะอยู่ก้นๆนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นทองไหม
อืม
เห็นยัง
เห็นครับ เหมือน
อ่านั่นแหละครับทรายทอง
อ๋อ นี่ครับ
เนี่ยเห็นยังอ่ามันจะอยู่ก้น ถึงบอกว่าทำตามขั้นตอนเนี่ย มันจะทองมันจะอยู่ล่างๆนะครับ
ครับ แต่หลายคนเฮ็ดแล้วก็เอาถิ่มนะครับ เพราะว่าบ่เข้าใจว่ามันเป็นทองเหลือ
เนี่ยเห็นยังครับเห็นนี้ครับเห็นสีทองนั่นยัง
เหลือแต่กระจกไว้ ครับ อ๋อ นี่ เห็นนี่เด้อครับเด้อ ครับ ตัวนั้นคือทอง
ครับ
ครับผม
นี่คือทองอ่า
สุดยอดครับ
เห็นไหมเห็นยังชัดขึ้นแล้วอ่า
อ่า นี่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 นะครับ
<laughs> นี่ครับทอง
นี่นะครับ โอ้ เป็นทองนะครับ
อ่าทีนี้
สิ่งที่เรารอคอย
กระจกอยู่กับทอง
ครับ
การทำลายกระจกมันยากครับ
<laughs> ครับผม
เราจะเอาทองออกมา
อืม
โดยใช้เคมีละลายออกมานะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะเอาทองกลุ่มนี้มาดูว่าจะได้เท่าไหร่
ครับ
อ่าของหนึ่งกิโลนะครับ
จะดีครับพ่อพี่น้องครับทองนะครับนี่ ทอง ตอนนี้เรากำลังสิแยกนะครับ ทำ
จะเอาคืออย่างที่บอกตั้งแต่แรกก็คือ การสกัดทองเนี่ย หนึ่งเอาทองออกจากมลทิน
ครับ
สองเอามลทินออกจากทองก็จะตวง
ครับ
ตวงเคมีนะครับใช้
ครับ
หนึ่งต่อสามนะครับเราจะใช้ไนตริกหนึ่งส่วน
ครับ
แก้วนี้สี่สิบนะครับ ไม่ใช่สี่สิบดีกรีนะ
<laughs>
อ่าสี่สิบ อันนี้เทคืนแล้วเอากดเกลือ อ่า ใส่ไนตริกไปก็ไม่เกิดอะไรนะตอนนี้เพราะว่า
ครับ
มันไม่ทำลายทอง
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะใช้กรดเกลือนะ โพลิเจียก็คือ ไนตริกหนึ่ง
ครับ
ไฮโดรคลอริกสามนะ
บ่ บ่ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ต้องมีเคมีนะครับในการแยกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ถ้าได้สัดส่วนมันก็จะ พอดี
ครับ ต้องใช้เคมีนะครับเข้ามาซอยในการ แยกทองนะครับ
ที่หนึ่งส่วนใช่ไหมต่อไปก็สี่สามก็ต้องสิบสองเนาะ สิบสองครับ
ครับ
เราจะต้องใช้อันนี้สามแก้วนะครับ หนึ่ง สองครับ และ สามอ่าตอนนี้เราจะเห็นว่าเริ่มมีปฏิกิริยาแล้ว
ครับ
เอาคืนเลย เอานี้คืน จะเห็นว่ามีการละลายเห็นไหม น้ำจะเริ่มออกสีเหลืองๆนะ เดี๋ยวเราคนนิดนึง แต่กระจกจะไม่ละลาย
ครับ
นะครับเพราะว่า เคมีตัวนี้จะละลายแต่โลหะ ทุกชนิดนะครับทองก็ละลายด้วย น้ำทองครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คือน้ำทองนะครับน้ำทองนะครับเด้อที่เฮา
พร้อมที่จะปั้นแล้วพร้อมที่จะทำให้เป็นตัว
อ่า ที่เฮาสกัดออกมาเรียบร้อยนะครับอันนี้คือน้ำทองนะครับต่อไปขั้นตอนเฮาสิเฮ็ดหยังครับพี่ที่ครับ
เราจะตกตะกอนทองนะครับ
ครับผม
ด้วยเคมีนะครับ
ตกตะกอนทองด้วยเคมีนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เฮาสิ
ครับ สิ่งแรกที่เราจะใช้นะครับก็คือ ยูเรียนะครับ
อือหือ ยูเรียนะครับนอกจากสิใส่ปุ๋ยแล้วใส่เห็ดเป็นปุ๋ยใส่ผักใส่หญ้าแล้วนะครับ เอามาตกทองอีกก็ได้ครับ <laughs> คุณสมบัติเหลือเกินครับตอนนี้เขาใส่ยูเรียลงไปนะครับ อัตราส่วนเดี๋ยวจังโทรมาสอบถามรายละเอียดกับพี่ที่เพิ่นเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจ
ใครอยากเรียนรู้เนี่ยมาได้เลยครับ
กะ ครับแต่ว่า
ถ้าถ้าไม่ซื้อเอกสารก็เรียนได้ฟรีครับ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้เข้ามา เบิ่งวิธีของการตกทองก่อนนะครับจากได้น้ำทองแล้วนะครับใส่ ยูเรียเข้าไปนะครับตามปริมาณคันคำนวณเอาคร่าวๆประมาณเท่าไหร่ครับมัน
ก็ดูปฏิกิริยาครับ ปกติเนี่ยถ้ามีไนตริกเยอะเกินไปถ้าเราใส่ยูเรียเนี่ยควันจะออกเป็นสีส้ม
อือฮึครับผม
แต่ตอนนี้ยังไม่ไม่เห็นนะครับแสดงว่า ไนตริกได้สัดส่วนพอดีกันกับกรดเกลือนะครับ
อือฮึครับผม กันครับ
ครับแล้วเราก็จะใส่ตัวตกทองแท้ๆนะครับ
ครับผม
ตัวนี้จะเป็นตัวตกทองแท้ๆเขาเรียกมันว่าซันไฟนะครับ
ครับ สารโซเดียมซัลไฟด์
อ่ากรุณากั้นหายใจกันด้วย
ครับผม
อ่าฟ้าบอย่าใส่เยอะนะครับไม่งั้น เขาจะล้นนะครับ ตรงนี้ไปกรอเอากันนะ
ทำเร็วๆนะ
น่าจะสักสิบนาที
ครับ
นี่เห็นไหมครับเริ่มดำขึ้นมาแล้ว น้ำดำๆนั่นนะครับ อ่าเนี่ยดำๆเนี่ยฮะ
ครับ
เหมือนจะเป็นทองเลย อ่าโอเคตกตะกอนสมบูรณ์แบบ
กลับไปก่อนครับ
ตอนนี้เปลี่ยนสีแล้วเห็นไหมฮะ
ครับ
ก็คือ ทองจากในน้ำนะครับเป็นสนิมแล้ว
ครับ
อ่าเราก็จะคนหน่อย อ่าตกสมบูรณ์เลยนะครับ
จากสีทองทองนะครับเป็นสีดำครับ
อ่าจากน้ำสีเหลืองเป็นน้ำสีน้ำตาลแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวเราจะเอาตะกอนทองออกมานะครับเพื่อไปหลอม
ครับ
โอเค เดี๋ยวรอน้ำแห้ง จะได้ถ่ายรูปทองชัดๆ นั่นฮะ
อ่ะ
เห็นยัง
นี่ครับพ่อพี่น้องครับเป็นว่าเห็นเม็ดทองกันแล้วนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะเร่ง
อ่ะ
ไฟนิดหนึ่งครับ
เริ่มเห็นเม็ดทองแล้ว
เพื่อละลายทอง อ๋อโอเคอยู่ครับ มีแล้วเม็ดหนึ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเพื่อนๆเขาละลายมาอีกนะครับ อ๋อ โอเคโอ้ใหญ่อยู่นะครับ
อืม
กับของหนึ่งกิโล
กิโลอันนี้ก็คุ้ม
เก็บทองก่อน เก็บทองที่กระจายก่อน อ่ะมาแล้ว
ซื้อกิโลละสามพันก็น่าซื้อ
ตัวนี้เหรอ
อืม
น่าจะสองกรัมนะ ได้สองกว่า อ่ะโอเคเป็นทองแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมา
ทำไมมองไม่เห็นอะจ๊ะ
ฮะ กล้องต้องซูมครับ
มันมีแต่มันมีแต่แสงอะ
อ่าต้องซูมมันถึงจะเห็น ของผมก็ต้องซูมเอาแล้วมันจะตัดแสงสีดำให้
อืม แสงสว่าง
นี่เม็ดทอง เห็นไหม
โอเค
เดี๋ยวนะ มีตกใจ อ่ะได้แล้วครับทองคำวันนี้
โอ้โห
ทองเก้าสิบเก้านะครับ
ทองเก้าสิบเก้าด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับหนักอึ้งเลยนะครับ หนัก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 ครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรียบร้อยนะครับกับผลงานนะครับ
รีบไปไปช่างก่อนไปช่างไปนะ
เดี๋ยวเราต้องมาสั่งเบิงนะครับว่าเมื่อนี้นะครับที่เฮาเฮ็ดทองกันนี่ประมาณกี่กรัมครับ
ครับพ่อพี่น้องครับ
หลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วนะครับอันนี้อันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อ่าต้องถือดีๆครับ <laughs> อ่า สองจุดแปด กรัมนะครับ สองจุดแปด กรัมนะครับจากอ่าไอซีเฮปนะครับที่หนึ่งกิโลนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันคำนวณเป็นเงินนี่ประมาณเท่าไหร่เนาะ
หนึ่งกิโล ก็คูณสองพันสาม
คูณ สองพันสามร้อย เนาะก็จะอยู่ประมาณ
สองสองสี่สามสอง
อ่าสี่พันหกร้อย
พันสาม
นะครับ
เออสี่พันกว่าบาท
สี่พันหกร้อย นะครับแต่ว่ายังไม่รวมเศษอีกแปดกรัมนะ
นะ
มันสองเฉยๆนะ
สองจุดแปด
ใช่มันก็ต้องเป็น ห้าพัน ห้าพัน กว่าห้า
ทำไมคุณไม่กดเครื่องคิดเลข
<laughs> ต้องคำนวณนะครับเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งกิโลเนี่ยสามารถ ตีเป็นเงินได้เท่าใดนะครับ อ่า หกพันสี่ร้อย นะครับอันนี้
หกพันสี่
ตัวนี้นะครับก้อนนี่ทองอันนี้มูลค่า หกพันสี่ร้อย นะครับนี่
ก็ยังมีของอีกห้าโล
นี่นะครับพ่อพี่น้องครับแต่ว่าเพิ่นยังมีมีของอีกหาหาตัวนี้นี่เพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนะครับ
สองห้าสามสิบโอ้
จากขยะเหมือนกันนะครับตัวนี้
เมื่อวานนี้งานเมื่อวาน
งานเมื่อวานนะครับตัวนี้ก็คืออ่า สิบสี่จุดหก นะครับเกือบหนึ่งบาทนะครับอันนี้มูลค่าเกือบหนึ่งบาทหนึ่งบาทตอนนี้มันเท่าไหร่ครับอาจารย์นี่
สามหมื่นห้าถ้วนครับ
สามหมื่นห้าพัน นะครับอันก้อนนี้เกือบ สามหมื่นห้าพัน นะครับอันนี้ก็จากขยะคือกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนอกจากที่ที่เป็นทองแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเงิน
อ่าเงินเราก็ทำนะ
นะครับเป็นเงินสกัดออกมาจากตัวนี้ก็ขยะคือกัน
หลายอย่างหลายอย่างครับ เงินนี่จะหาง่ายกว่า
อ๋อครับ
เพราะว่ามันราคาไม่แพง
ครับ
เป็นเงินชุบเป็นอะไรเนี่ย
ครับผม
นะครับ
นี่
อันนี้เงินชุบ
แต่ว่าสุดยอดนะครับ
ลอกมาจากเงินชุบ
ตัวนี้สุดยอดนะครับเพราะว่าบ่น่าเชื่อว่าขยะนะครับสามารถมารีไซเคิลแล้วก็เป็นทองเพิ่มมูลค่าให้กับ อ่าให้กับคนที่เฮ็ดได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนเอาถิ่มนะครับหลายๆคนบ่ได้สนใจนะครับอ้าวอาจารย์ที่คันผู้ใดอยากมาเรียนรู้การเททองแบบคือแบบคืออาจารย์
ก็ตัวนี้ผมทำเป็นงานอดิเรกนะครับ
ครับ
ก็เลย สอนเป็นวิทยาทานด้วยก็คือสอนฟรีครับผม
ครับ สอนฟรีนะครับ สอน
ถ้าไม่เอาเอกสารก็สอนฟรี
<laughs> สอนฟรีนะครับ
ครับ
สอนการ
สอนสกัดฟรีนะครับมีมันมีสิบเอ็ดวิธี
สอนสกัด ครับจริงๆเราวิธีอ่ามื้อนี้นะครับที่เราเห็น
อันนี้เป็นแค่หนึ่งวิธี
เป็นแค่หนึ่งวิธีนะครับเพราะว่าอ่าคุยกันนอกรอบกับอาจารย์ที่ก็คือแต่ละวัสดุที่ที่มีนะมันต้องแยกแยกย่อยว่าเราต้องมาเฮ็ดจังใดนะครับ
อืม ต้องแยกให้เป็นก่อน
ต้องแยกให้เป็นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแต่ว่าหนักเหลือเกินมันเป็นสิติดถุงผมเมื่อแล้วนะ เอาฝากฝากฝากเบอร์
อยู่ อยู่บนมือนี่ก็สามหมื่นเลย
เออฝากฝากเบอร์ครับอาจารย์ที่ครับฝากเบอร์
อ่า ศูนย์หกสี่หกห้าสี่เจ็ดเก้าเก้าสามครับ
ครับ ครับ
แล้วก็
บ้านไร่ชายที
บ้านไร่ชายทีครับ search ใน Google เลยครับบ้านไร่ชายทีจะเจอผมอยู่ครับ
ครับ ครับเอาเรื่องเกษตรนะหลายๆคนติดตาม
เกษตรก็
ติดตามช่องบ่าวรุทธเออเห็นอาจารย์ไปเลี้ยงแพะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อ่ะ
เอ่อเกษตรก็คืองานหลักเนาะก็ตอนนี้เป็นศูนย์บ่มเพาะของจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
ครับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์บ่มเพาะประจำอำเภอ
ครับจากขยะเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการแปรรูปนะครับผมก็ติดตามอาจารย์ตลอดนะครับกดไลค์จนเมื่อยคือกันนะครับ
อ่า อ่าแปรรูป
<laughs> อาจารย์ กดไลค์มีการแปรรูปสินค้าเนาะสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรนะครับเป็นไม่ว่าจะเป็นเนื้อแพะเนื้อต่างๆนะผู้ใดสนใจนะครับอยากมาเรียนรู้ศึกษาดูงานนะครับหรือว่าการสกัดทองแบบนี้นะครับก็ติดต่ออาจารย์เพิ่นใดนะครับบ้านไร่ชายทีเบอร์โทรศัพท์ก็ตามที่อาจารย์เพิ่นให้เมื่อเมื่อกี้นะครับมื้อนี้นะครับผมก็อาจารย์ที่ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เก็บก่อนเดี๋ยวไม่ขโมย